จะจัดงานเลี้ยงต้อนรับผมงั้นเหรอครับ ผมมันก็แค่เด็กกำพร้าไอ้ลูกหมาข้างถนนที่คุณพ่อคุณแม่ขอมาเลี้ยง
ก็ให้เขาพูดไปสิ และหนึ่งก็เป็นทายาทโดยชอบธรรมของพ่อกับแม่
ณ บัดนี้ผมจะขอประกาศเลยนะครับว่าผมจะขอแต่งตั้งคุณภาสกรเป็นกรรมการบริหารพร้อมกับถือหุ้นใหญ่ที่สุดของบริษัทด้วยครับ
ถ้าลูกบุญธรรมได้มรดกมากขนาดนั้น แล้วลูกจริงๆล่ะคะคุณพ่อ
เธอเป็นใคร
หนูชื่อรังรองทองบุตรล่า นามสกุลเดียวกับแม่แสงล่า ภรรยาเก่าคุณพ่อไงคะ ประหลาดใจมากเหรอ ที่ยังเห็นฉันมีชีวิตอยู่แม่ฉันเล่าให้ฟังว่าเมื่อ20 ปีก่อนคุณบังคับให้แม่ฉันทำแท้งบังคับให้ฆ่าฉัน สายเลือดคนเดียวของสุริยทิศไอ้ความเลวที่คุณทำไว้ วันนี้มันยังหลงเหลือร่องรอย
เธอต้องการอะไรกันแน่
ฉันก็อยากจะมาใช้ชีวิตสุขสบายอยู่ที่สุริยาทิตเนี่ย
ที่แท้ก็อย่างนี้นี่เอง5 ล้านพอไหมหรือว่า10 ล้าน
อย่าคิดว่าจะเอาเงินแค่10 ล้านมาปิดปากฉันนะคุณปัน ฉันเป็นลูกคนเดียวของคุณรังสีสุริยทิศ ฉันจะมาทวงชีวิตของฉันคืน ฉันอยากจะกินอะไรที่มันแพงๆหรูๆอ่ะ
คุณรังรองทานเท่าที่มีก่อนได้ไหมคะ
ไม่ได้ ถ้าหาไม่ได้ฉันก็ไม่กิน
ทุกอย่างภายในบ้านหลังนี้เป็นสิทธิ์ขาดของฉัน ถ้าเธออยากกินอะไรเป็นพิเศษ เธอต้องบอกฉันล่วงหน้า
แต่ฉันไม่กิน
ผมชักจะมั่นใจแล้ว ว่าคุณ เป็นผู้หญิงที่ร้ายกาจจริงๆ
แม่เธอเนี่ยไปท้องกับคนอื่นที่ไม่ใช่คุณลุงรังสีก็ได้
ที่คุณจะจัดงานเลี้ยงเปิดตัวรังรองนั่นเหรอ
แล้วผมก็จะให้เขาใช้นามสกุลสุริยาทิพย์ด้วย
คืนนั้นคุณต้องเป็นเจ้าหญิงของงาน อย่าท้อสิครับ คุณเป็นคนเข้มแข็งเสมอ ผมอยากให้คุณสู้ต่อไป
คุณสองคนปรองดองเพื่อผมได้ไหม
ฉันต้องอยู่ร่วมชายคาไอเด็กคนนั้นเหรอ คุณคิดว่าฉันอยู่ได้ไหมล่ะ
แกยังรู้จักฤทธิ์ฉันน้อยไป
ถึงเวลาที่ฉันจะต้องจัดการนางเด็กคนนี้บ้างแล้วปูมหลังของเธอเป็นยังไงฉันสืบรู้ว่าหมดแล้ว เธอเที่ยวทะเลาะตบตีกับชาวบ้านเขาไปทั่ว แล้วก็ยังเป็นหัวขโมยจนมีคดีติดตัวหลายสิบคดี และฉันก็ได้รู้ว่าที่เธอโกหกว่าแม่เธอตรอมใจตาย ที่แท้แม่ของเธอ ตายเพราะความขี้เมาต่างหาก
คนสุดท้ายที่พูดถึงแม่ฉันแบบนี้มันมีสภาพเป็นยังไง
มาละวี ทำไมถึงต้องลงไม้ลงมือกันด้วย
หนูทนไม่ได้ที่จะมีใครมาด่ามาว่าแม่หนู และหนูก็อยากจะลืมความทุกข์ เรื่องความทรมานที่หนูกับแม่เจอมา หนูอยากจะเลิกเลยนะ
เขาเป็นลูกสาวของผมเพียงคนเดียวถ้าใครดูถูกลูกสาวฉันก็ต้องดูถูกฉันด้วย
สิ่งที่คุณกำลังขอฉัน คือคุณกำลังให้ฉันบอกกับสังคมว่าคุณนอกใจฉันไปมีผู้หญิงคนอื่น คุณขอฉันมากเกินไป และฉันไม่มีวันทำให้คุณ
ปาน
ยอมรับความจริงสักทีนะแกมาแย่งแม่ฉันไปแกมาแย่งคุณพ่อไปจากแม่ฉันเอาไปให้หมด
ปาน เดี๋ยว
คุณปานคะคุณปานคะหนูขอโทษนะคะคุณปาน
เอ็งแกล้งตกบันไดใช่ไหม
ใช่
เจ็บ
ใช่
เหรอ
ใช่
หยุดนะ หยุดทำร้ายลำรองนะคุณเป็นอะไรนะปานฮะทำไมคุณถึงจงเกลียดจงชังลำรองขนาดนี้
หนูจะทวงทุกอย่างคืนมาจากนางผู้หญิงใจร้ายให้ได้